สนามกีฬากลาง สนามกีฬากลาง บริเวณสนามกีฬา กว้างใหญ่ ถ่ายสถานที่ ถ่ายสถานที่อย่างเดียว ฮะ ไปทางไหนเมื่อกี้ แค่พากันไปดูที่ไหน หืม ไม่พวกเขาไปทางไหนเมื่อกี้
อันนี้ก็ได้ครับ
เมื่อกี้ไปที่ไหนมา
ไม่ได้ไปไหนอะกำลัง
เพิ่งเพิ่งมา
กำลังมา
เขาอยู่ข้างบนเปล่า
อ๋อ
ไม่ใช่พวกเขาเห็นเดินเป็นแถวเมื่อกี้ รถยังไม่ไปเนาะ เขาขึ้นไปข้างบนมั้ง โทรหาดิ โทรหาครูจักรวาล ใช่ไหม
ฉันเป็นอะไร
ไหนไปทางไหนน่ะ อ๋อใน ในพวกเขาอยู่นี่เอง ถึงว่าหาตัวไม่เจออยู่นี่เอง
ครูคะขอลงไปได้เหรอคะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปอ่ะ
โอ้หนอสนามใหญ่โตเลยเนี่ย
เอาไปไว้ที่บ้านยัง
ฮะ
เอาไปไว้บ้านเราเหรอ
ยกไปบ้านเหรอ
ฮะ
นั่นเห็นไหมนี่
โอ้เขาไปอยู่ตรงนู้นกันเลยเหรอ
เออเขาเอามาจากทางโน้นมาจาก อ๋อเข้าใจทำดีนะ
พวกคุณสีอะไรเนี่ย
สนามกีฬา
สนามกีฬา
ร้อยปีเจ็ดร้อยปี
ร้อยปีเจ็ดร้อยปี
เจ็ดร้อยปี
โหไอรินไปเร็วจัง
โน่นเห็นไหมเขานั่งดูนะ
ครูครูปริญญาเนี่ยเป็นยอดแต่นะแต่ว่ามีแล้วกว่าไม่รู้
โยนมา
แสดงว่า พากันดูชั้นแต่ละชั้นเนาะ
มีความสุข
เนี่ยเราไม่เคยเห็นแต่ในทีวีเนาะ
ใช่
เคยเห็นแต่ในทีวี
ถ้าเขาเอิ้นมูทะปัญญาทำมาครับ
เท่าไหร่ไม่รู้อะ แล้วหนูต้องเอามาบวกเองอะ ร้อยอย่างเงี้ยร้อยแปดสิบเจ็ด
ฉันไม่
นอน
อย่างนี้
ทำเลย
นอนอยู่เห็นไหม
ร้อย
มาดูงาน
อ่ะคิดง่ายๆน่าจะสี่ร้อยอ่ะอย่างที่หนูว่านะ
มาดูงานกีฬา
มีทาง
อันนี้ก็เป็นจุด
ท่านมาถ่ายนี่สักหน่อยอ่ะจานนั่งหน่อยนั่งหน่อย
จุดที่สอง
อ่ะ เราเรานั่งด้วยกันไหม
คุณปริญญานะ
เราถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่งทั้งหมดนี้ตรงนี้
คุณเกินห้องน้ำวะ
พี่เดี๋ยว
กูเห็นหน้าหนูชัด
เห็นหนูไหมคะ
เห็นไหม
เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่ามาดู
คุณปวดท้อง
สนามกีฬา
ไปซี่เหรอ
คุณห้องน้ำไปแหละ
เดินหาเอา
ห้องน้ำที่นี่เหรอ
เพราะว่าอะไรแก
เดินหาเอา
เออ หนูต้องไปที่เดิมแหละ
เดินอ้อมไป
เขายังไม่เปิดหรอ ตามเรามานั่งด้วยกันไหม
ได้ค่ะ
จะมันจะได้สวยๆไหม
มามา
เอาครูครูก็จะถือกล้องไทยอยู่แล้วครู
ครูถือกล้องธรรมดาครูแหละ
ปวดท้องมานั่งนี่แล้ว ถ้าคอยมันต้องโฮมแล้ว
เป็นบรรยากาศของการ
อ่ะเหรอ
เก็บอะไรนะ เก็บสถานที่จุดที่สอง
นี่
อุ๊ยขอโทษ
เดี๋ยวเรามาเชียร์บอล
จุดที่สอง คือ สนามกีฬา จุดที่สามคือ
โอเค โอเค
แม่น้ำ
ถ้าผมถ่ายย้อนปิ๊กให้ทันก่อน
แม่ตาผมจะบอดอยู่แล้ว
อืม
โอ้นี่เขาเคยมาแข่งอะไรที่มันสำคัญสำคัญที่นี่
โอ้ก็ทำงี้เนาะ เขาตกแต่ง
โอ้ก็เอเชียนเกมไง
อ๋อทุกอย่างเลยเนาะ
ไทยนี่เออตอนนั้นผมเป็นเด็กนะผมเข้ามาเนี่ยผมเข้ามาดูเนี่ยผมไม่มีเงินเนาะ
มาตัวนี้หมดเลย
ผมเอาหัวมุดกรงเหล็กนะอาจารย์
อืม อ๋อ
โอ้ผมตามเกือบจับผมเนี่ยมุด โอ้
แต่ก่อนนะ
มากันเออมากันหลายคนโอ้เขาเข้าเหลือเราคนเดียวเราใจเต้นตุ้ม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 เอาวะเอาวะเอาวะ
ตอนเรียนที่นั่น
หัว
อ๋อจุดได้จุดเด่นเลยเนาะ
รู้สึกใช้ชีวิตเธอบอกให้ทานแล้วมันขาวมันมันขาว
อืม
เนียนขึ้นเหรอ
อืม
ผู้หญิงนี่ต้องดูแลตัวเอง
ขวดละเท่าไหร่อะตา เดี๋ยวไปดูให้
ผ่านประตู
ดูหนูนะ
อันนี้คือ
พันเลยเหรอ
ไม่ไม่ถึงค่ะหลักไม่ถึงสามร้อย
หลักร้อย อ๋อไม่ถึงสามร้อยประมาณเท่าไหร่สองร้อย
ไม่รู้
ไม่ถึงสามร้อย
น่าจะประมาณหนึ่งร้อย
ก็สามร้อยเนี่ยหนูก็เตรียมเงินที่สามร้อยนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็ทอนเอง
ประมาณ หนึ่งร้อยนิดหรือว่าสามเอ้สองร้อย
หนูลองไปเต้นโชว์สิ
เออเต้นเต้นเต้น
เต้นอะไรคะครู
หมายถึง
นัชชา
แซวขวัญเลยเนี่ย เนี่ยเชียร์ลีดเนี่ยเขาจะเชียร์เนี่ย
นัชชานี่ร่าเริงตลอดเนาะ
โอ้ยหนูแต่งเหมือนหลีนเลย นะ
Home of
อันนี้คือสถานที่ดูสถานที่
เชียงใหม่ยูไนเต็ดหรอก
ฮะ เออเออใช่ใช่ใช่ที่ไปตื้อ
เอออันนั้นแหละตื้อ
จุดที่หนึ่ง
อะไรนะมันร้องไงติ๋วติ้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 ว
<laughs> อันนี้ไม่ใช่เหรอครูอันนี้เพลงอะไร
จุดที่หนึ่งน้ำตกแม่ยะจุด
อ่า
ไอ้ประเทศอะไร
ที่สองนี่สนามกีฬา
สวยกันทุกคนแหละ
ดูแลโอ้
ในในตารางในตารางนี่สนาม
ไข่กับดอกไม้ครูไม่ไม่พร้อมอยู่เลยจะเดินไปทำอะไรตรงนี้เนี่ย
สนามกีฬาก็เป็นจุด ครูยักษ์วานสนามกีฬานี่เป็นจุดแห่งที่สองไงเนาะ
แต่ว่าเป็นอะไรที่แบบครู
ครับผม
ที่เขียนลงใน
โตขึ้นมามีสนาม
อันนี้
ตารางอ่ะ
หญ้าแบบนี้ด้วย
ครับ
คือเรามีคลิป
แค่สนามหญ้านะไม่ใช่สนาม
มีคลิปตามตามจุดของจุดเมื่อวานนี้ ไอ้ที่แม่ยะนี่ก็มีเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เป็น เว้นเลยครับ
อันนี้คือสนามกีฬาสนามกีฬาก็เป็นบางคนไม่เคยเห็นนะเนี่ย
ลองแสงออกหน่อย ลองแสงตาจะบอดอ่ะ
ใหญ่โตขนาดนี้ฝนตกมาเป็นไงทั้งบนนี้
อืมโดนฝนหรือยัง
ฝนตกมาก็หลบกันเป็นแถวเลยเนี่ย
เกือบแล้ว
คือคือเกือบ
อะไร
เกือบหน้าทิ่มแล้ว
หน้าขวามใช่ไหม
เกือบจะคว่ำแล้วเนาะ
อืมอันนี้มันเป็นเทรนเหรอใส่ชุดอย่างเงี้ย
อนุกุลจับตัวนี้สักหน่อยสิจับแล้วก็หันมาอย่างเงี้ย
นึกถึงวงวงแบบที่มัน
ชุดแบบของเรา
เป็นเป็นเป็นคลิป
เยอะ
เดี๋ยวถ่ายรูปไหมอาจารย์
ยาว ไม่ใช่ครูต้องการคลิป
วงแบบพวกวงแบ็คพีอะไรเงี้ย
จับให้ดีเด้อจับนี่นะอย่าไปวางหูนะเมื่อวานมี
หรอ
อันนี้เป็นการทำคลิปที่จุดที่สองเนาะจุดที่สองคือมาดูสนาม
สาวสวยสาวสวย
อุ๊ย
กีฬา
อะไรอ่ะ
สนามกีฬาของจังหวัดเชียงใหม่เนาะ
ใครทักมาเยอะแยะ
ก็
เขาเรียกว่าสนาม
อันนี้คือเป็นจุดที่สองที่
สมโภชเจ็ดร้อยปีจัน
สนามกีฬาสมโภชเจ็ดร้อยปี คือทำคลิปตามจุดต่างๆเนาะยังมี
เราคิดว่าเขาแข่งบอลแล้วกันเราก็เลยมานั่งดูเขาเนาะ
ถ่ายถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ย
หรือว่าเราเราเป็นเชียร์ลีดเดอร์เดี๋ยวถึงเพลงออกนี่เต้นเลยนะ
ถ่ายไปตรงด้วย แล้วก็ ข้างบนก็เรียบร้อยแล้วเออนี่คือไม่ย้อนแสงแล้ว
รู้สึกโล่งเลยว่ายน้ำแบบสบาย
โอ้เนี่ยอยากอยากนั่งกันเยอะๆแล้วก็ถ่ายมันเหมือนเรามาดูบอลอ่ะ
เออถ่ายให้หมดเลย อันนี้คือนั่นแหละได้มีโอกาสมาดู
ตะโกนไหมเนี่ย
โอ้อาจารย์มืออาจารย์นี่แข็งแรงมากครับ
ถ่ายห้องหมู
อะไรนะ
เมื่อยอะ
เยอะๆงานเนี้ย
เมื่อยเลย
ใช่ใช่
เมื่อย
อาจารย์ต้องถ่ายข้างนี้อาจารย์
เนาะสวยดีเนาะ
โอ้เพลงมาแล้ว
อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้เดี๋ยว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 เออ
ติวติ้วติ้วติ้วติวติ้วติ้วติ้ว
ว่าไงครับ โอ
เนี่ย้
อ่ะโก้ถ่ายแล้ว
อ่า
งูเดียวงูเดียว ก็ก็อยู่พูดไทยนะ
อยู่ไหน
ที่ลงนั่งเลย
อ๋อโทรศัพท์ไหน โทรศัพท์โก้เหรอ
โทรศัพท์กู
ตอนนี้ก็
กูมันเหมือนตัวอะไรไม่รู้
บรรยากาศ
เฮ้ยคุณเอาโทรศัพท์ครูจับ
ธรรมชาติ
เออ
บรรยากาศ
นี่ก็ได้
ไอโฟน
ธรรมชาติ
ไอโฟนไอโฟน
ได้แล้วถ่ายอย่างนี้ก็ได้
คนนี้ชัด
เอออ่ะ
บรรยากาศธรรมชาติที่
ชัดจนเห็นผมหงอกทุกเส้นแหละ
เออน่าน่ากลัวไปเลย
เอามานี่มานี่มาถ่ายรูปเร็ว
ถ่ายจนเห็นกระดูกอ่ะถ้าไม่ปรับแสงกันนั้นแหละ
เออ
อันนั้นก็เวอร์กันแล้วมั้ง
จับเลย
วันนี้
ไอ้ที่ห้องทีมงานเขาถ่ายรูปเหรอ ลูกเราถ่ายรูปหมู่บอ
เรียกเรียกมาเลยมาเรียกมาถ่ายรูปเนี่ย
เขาให้มาแล้วเขาไปให้
เอาเอาเอามาไปอย่าง
ถือว่ามาชม
เอาเลยครับ
เอาเอา
กีฬาละ
มาแล้วโก้มาแล้วเขาให้ปุ๊บ
อ่ะเขาเขาถ่ายพูดละ
สักรูปว่าว่า
ครับ
อันนี้เป็นเป็นจุดที่สอง
จ้า
จานจานจานดูดูดู
จ้าถ่ายรูปกันจ้า
ครับ
ดูกล้องหน่อย
ไม่จะเสียเสียนี่ พอแล้วเขาเสียตังค์พอแล้วไม่จะ
เขามาแล้ว
ถ่ายไปเรื่อยๆเลย
อืม
นี่ถ่ายเอาแฮ
ถ่ายเอา
อืมมาแล้วนะมาแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วเอาทีมงานเข้ามา
อ๋ออย่าเข้ากล้องอย่าเข้ากล้อง
ยังมาไม่หมด
อย่าอย่าอย่า โอ้เขาเขาลัดสนาม
เดี๋ยววันนี้ได้มาดูกี
ได้กันอะ
ได้มาดูฟุตบอล
เขาขึ้นลงอ่ะท่าน
ก็
นับ
เออไม่อยากให้ลงอ่ะเขากำลังทำ
เขาจะแข่งบอลถูกอ่ะ
เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้แข่งบอลเรารอดูไหม
จะแข่งบอลเนาะ
ตั้งตัวตัวไหนก็เป็น
รอดูอ่ะ
ร้อยกับสองร้อย
เนี่ยแข่งจริง
พ่อกูจะรอจริงเหรอ
โซนนี้เป็นสองร้อยโซน
เออครู
<laughs> พูด
น่าจะต้องพากลับบ้านก่อนอ่ะ
พูดเล่นนะพูดเล่น
อ๋อโซนนี้
เพราะว่าครูขออนุญาตผู้ปกครองแค่หนึ่งวันเอง
โซนนี้สองร้อยกับหนึ่งร้อยเนี่ย
อ่ะนั่งใครจะนั่งข้างบนอ่ะนั่ง ไม่รู้ครับเรามาดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้
ลงสนามไหม
มาตรงนี้สัศิรามาตรงนี้
พรุ่งนี้เขาจะแข่งละ
แม่ฮ่องสอนทำมีเขาต้องมาชมด้วยกัน
ชมอากาศ
ลงสนาม
เดินอ้อมไปโน่นเดินอ้อมไปโน่น
หนูข้ามอย่างนั้นเลยเหรอลูก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ลงสนามฟุตบอล
อ่ะตรงนี้หนึ่งคนเลย
มาเยี่ยมชมสนามฟุตบอล
อืม
โก้โก้มานั่งตรงนี้เลย
นะคุณลงแล้วเลยเยี่ยมชมสนามฟุตบอล
เออตรงนั้นว่างอยู่นะ
เออใช่มันเป็นคำถามที่มัน
แต่ลงนี้เพื่อนมันจะแบ่ง
เออเขานั่ง
ทิชชู่ก็มี ไอ้ไฟทำไมไม่
อันนั้นใคร ใครนั่งตรงนั้นอ่ะ
เอออ่ะ
เออเพื่อนมึงก็นั่งทำทิชชู่แหละทิชชู่วางก็นั่งขาแบบ
ถ่ายถ่ายสักสองสองมุม
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้
ดูเชียร์เชียร์ไอเชียงใหม่
ล้างมือ
จะมาเค เอฟ ซี
ล้างมือละ
มาท่าน
มาครั้งนี้นะกับครูปริญญา
มา
หน้ามัน
นั่งนั่งกับสีทานนี่ มา
ตอนเข้าปีหนึ่งอ่ะ
อืม
คนคือประกวดชีลีเดอร์ผม โดนมาเข้าหรอผมอยู่กรุงเทพ
นี่ได้ทั้งวิดีโอได้ทั้งถ่ายรูป
อ๋อ
ขาสั่น
<laughs>
แล้วไม่ขาไปเมื่อ
ปีหนึ่งนี้ขออเขามาครับที่นี่เนาะ
ข้างบนเลยครับข้างบนเลยครับ
จะมีห้องประชุม
โอ้ผมไม่ลงปาก
<laughs> เดี๋ยวถ่ายรูป
ท่านนกนก
เออปีกกระเทยคาดนะ
เราใส่แว่นแล้วกูดูห่างๆ
เขา
มาลูกมา
เข้าตาลูกปีกกระเทย
เออเนี่ยดูดูแล้วสวยงาม
อันนี้เป็น
สวยนะแต่เหมือน
จุดดูงานจุดที่สองแห่งดูงานสถานที่ดูงานจุดที่สอง
เหมือนสาวอ่ะ
นี่จุดที่สองกัน
จุดที่สอง
สี่แล้วเนี่ย
อันนี้จุดที่สี่แล้วจัน
ไม่ใช่ที่ทานข้าวไม่ใช่นะที่ทานข้าวเป็นเรื่องปกติ
ใช่
หมายถึงสถาน
ไม่ใช
ลงมา
ที่ดู
่
ตั้งแต่น้ำตกหนึ่งลงน้ำ
อันนั้นหนึ่งละ
ไม่ใช่ที่ออบหลวงหนึ่ง
สอง หนึ่ง
ออบหลวงอ๋อออบหลวงนี่กินข้าวไม่ใช่เหรอ
ลงรถหนึ่ง โอ้เด็กก็ลงไปดูอาจารย์ไม่ถ่ายเลยอ่ะเอออาจารย์ไม่ไกล
อ๋อไม่เป็นไร
เอออยากให้
ทีละ
จุดที่
เป็น
อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยว
ของครูจักรวาล
โก้ร้อนละเดี๋ยวเราจะถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ก็โก้บอกว่ามันไม่ชัดอ่ะ
มันชัด
อ่ามามามา
เอาเอากล้องใหม่กล้องใหม่กล้องใหม่
เอาโยนลงไปให้หน่อย เอาเลย
โยน
ไม่โห
<laughs> โยน
โอ้โหคุณจักรวาล
โอ้โห
ปริญญายังถ่ายวิดีโออยู่เลยอ่ะ ครูจะถ่ายยูทูบ
อ่าทุกคำพูด
เหรอคะ
ใช่
ทุกทุกคำพูดเข้าในกล้องวิดีโอนะครับ
จุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่
เปิดไปไปห้าจุดเลยผมจุดที่สองอยู่อ่ะ
ยังเหลือ
เรื่องอาจารย์เนี่ย
อาจารย์เดี๋ยวพวกผมจะลำบากนะเดี๋ยวเดิน
อ๋อ
เวลาไปล้างนี่อ้อไปแค่สองจุดเนี่ย
มันมีจุดใหญ่ๆ
อายิ้มหน่อยครับ ทำให้ทำมือหน่อยไหม
อ่าทำมือ
ทำไมทำมือ
เอา
เอาเมื่อกี้ไม่ได้เหรอ เอาผมไปกดปุ่มขาวๆนั่นไง
ไม่ใช่ของตัว
เออ อ๋อ
เชี่ยถึงต้องขาด
เออใช่ใช่เปลี่ยนมุมเปลี่ยนหันหน้าทางนู้นหันหน้าทางนู้น
ทำไม่เป็น
มันจะย้อนแสง
เอาถ่ายเลยถ่ายหลายๆรูปเลย มันเห็นไหม
ตอนนี้นักเรียนคณะครูมา
เห็นทุกคนไหมเนี่ย
ทัศนศึกษาเนาะ
สงสารโก้ยังเลยมีใครไปถ่ายให้โก้สักคน
จุดที่หนึ่งนี่ออบหลวงเนาะ
โก้นี่ก็เสียสละดีจริง
จุดที่หนึ่งออบหลวงเนาะจุดที่สอง
ไม่ยะ
แม่ยะจุดที่สาม
สามลงหนังครับอาจารย์
เออโรงหนังโรงหนัง
อาจารย์ดูหนัง
จุดที่สี่พอดี
ครับ
จุดที่สี่นี่จุดที่สี่สิ
ท่านนนทุ่งนี่ไข่แข่งเหรอ
จุดที่สี่สนามกีฬา
ไปใส่ลูกอ่ะ ตัดต่อลูก
ตอนนี้ก็เป็น
ไป
ฮะ
ด้วยสวยไหม
ไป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 
อะไรนะ
เราเราไปถ่ายรูปที่สวนดอกไม้
ธรรมชาติหมดอะครูพี่เกียรติตัดต่อ
รูปที่สวนดอกไม้
ธรรมชาติธรรมชาติ
สวยไหม
จากเขานี่ดำกันทุกคนเลย
ตอนนี้ก็นักเรียนคณะครูก็ มาทั้งหมดสี่จุดสี่จุดด้วยกันเนาะ สี่จุดด้วยกันพากันมา ศึกษาดูงาน ศึกษาดูงาน หรือว่ามาทัศนศึกษาเนาะ อืม อันนี้ YouTube ธรรมชาติแหละ
เป็นดาราเกาเหลา
ตัดต่อไม่ได้
เป็นดาราเกาเหลา
เออ
หนูหนูกับเพื่อนบินมาจากเกาหลีนะคะ
เออเหมือนเกาหลีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่
ใช่คนลาวนะ ไม่ใช่ลาวนะคะมาจากเกาหลี
เดี๋ยวฮะอะไรนะ เนี่ยเห็นไหมเห็นเห็นหมดเลย เออ จารุณีนี่ เดี๋ยวมาไม่ไม่ครบเลยนะ ว่าเขาจะออกทางโน้นก็มี ตอนนี้ก็มีทั้งหมดสี่จุดละ จุดต่อไปก็เป็นจุดในเมืองเนาะ เป็นคลิป สิบเจ็ดนาที รัชนกกินข้าวอิ่มไหม รัชนกนอนหลับดีไหมเมื่อคืน ฮะ หลับดีไหมเมื่อคืนนี้ อาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วนอน นี่คือสนามกีฬา เวลามีงาน ต่อไปก็ไปประตูท่าแพ เมื่อกี้ได้ยินว่าไปประตูท่าแพ ประตูท่าแพ ตัวไหน เขารอรถตัวนี้รถจะมาตัวนี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้คือบรรยากาศคลิป อันนี้คือบรรยากาศคลิปที่มารวมรอ รอขึ้นรถ รถจะมารับ สิบแปดนาทีแล้ว คลิป
โอ้แขนหนูหักแล้วอ่ะ
เจมส์ไซ กินข้าวอิ่มไหมเมื่อเช้า
กินอิ่มค่ะ
กินอิ่มแล้วอืมนอนหลับดีไหม
โอ้แขนหนูปวดมาก
อะไรนะ
แขนหนูปวดมาก
เป็นไรเป็นไรปวด ไปทำอะไรปวด
มันเหมือนมันหัก หนูไปโดนตรงเก้าอี้ที่เรานั่งตรงนั้นอะ
โดนเก้าอี้เมื่อกี้เหรอ ไปโดนยังไง โดนเมื่อกี้นะ <laughs> อืมแจ่มใสเนี่ย
เจ็บอะครู เหมือนแขนจะหักเลย
อืม วันนี้แผนที่รถจะมานี่แหละมาเนาะรถจะมารับนี่แหละ
มาดูไอ้บอสสิ
ไปประตูท่าแพใช่ไหมตอนนี้ครู
อ่าตอนนี้จะไปถ่ายรูปที่สวนดอกไม้ครับอาจารย์ครับ
อ๋อสวนดอกไม้ที่ไหนสวนดอกไม้ที่ไหน
ของอบจเนี่ยครับอาจารย์
อ๋ออบจ แล้วก็ต่อไปก็เข้าในเมือง
ครับไปไหว้พระอาจารย์ไปไหว้พระ
ไปไหว้พระเนาะ
ครับ
ไปไหว้ไปไหว้พระวัดพระสิงห์หรือเปล่า
ปีนี้ไปเจดีย์หลวงครับ
เจดีย์หลวง
พระสิงห์นี่ไปปีแล้วละ
ปีที่แล้วเนาะ
อีคืออะไร
ไป ไปวัดเจดีย์หลวงนี่
ไอ้ก็ได้ไปเปื้อนทำไมมือเปื้อนหมดแล้วเออ
อืม
แค่แค่จะดู
โอ
กันเล่นเนี่ย้พี่เล่นพี่เล่นพี่เล่นอ่ะ
โอ้มือ
อยู่ในก็หุย
วัดเจดีย์หลวงเนาะ วัดเจดีย์หลวงนี่
วัดโทรศัพท์นี่พื้นที่ของคุณเท่าไหร่ครับ
เออทำไมอัดได้เป็น
เวถ่าย
สี่ห้าชั่วโมงเลยอ่ะ
ชุดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
อ๋อครูใช้พลัง
เอาใช้พลังถ่ายแล้วก็ลบถ่ายแล้วก็ลบ
<laughs> ถ่ายรูปที่ไหนก็ถ่ายแล้วสู่ อันนี้
ลงไปใน YouTube แล้วก็ส่งให้นักเรียนดู
บัน เออแค่นั้น
แต่สุดท้ายยอดวิวยี่สิบคนกดไลค์หนึ่งคน
<laughs> ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
<laughs>
หนึ่งปีได้หนึ่งร้อยบาทนะคุณ
เออ อันนี้เข้าใจพูดกิติกรเข้าใจพูดดี
ได้หนึ่งได้หนึ่งร้อยดีค่ะ
โอ้ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาเลยนอนหลับสบายดีไหม นอนหลับสบายดีเนาะ
ตรงนี้คือของตั้งแต่
อ่า รถจะมาแล้ว
หนึ่งปีนี้มีคนดูกี่คนครับ
ไม่เกี่ยว
หนึ่งปีนี้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบคนแน่นอน
อันนี้บรรยากาศบรรยากาศเก็บบรรยากาศเฉย
โลยูทูบเหรอครับ
ๆอืม
วันลงไม่วันนี้มีคนดูกี่คนนะครับ
ไม่เกี่ยวตัวนั้นละเกี่ยวกับว่าเป็นข้อมูลอย่างเดียว เอาเป็นข้อมูลมาพวกเราในตอน เมื่อยี่สิบปีที่แล้วอ่าอดุลมาเที่ยวมีอะไรบ้างมีหลักฐานอะไรบ้างอ่ะ
ก่อนที่ผมจะดูอายุยี่สิบปีช่องคุณจะโดนแบนก่อนหรือเปล่า
<laughs> ไม่มีเป็นเพื่อนกันกับ
เดี๋ยวอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเป็นแนวอย่างเงี้ยที่ว่า เล่นหนังนะ อ๋อ เอ็มวีนั่นนะ
โอลิแฟนโอลิแฟน
โอลิเออโอลิแฟน
โอลิแฟนก็ วี เค ก็ได้ได้หมดอาจารย์มีหลายแพลตฟอร์ม
อ่า ปุ๊บนี่ยอดนี่ถล่มทลายเลย
ใช่ครับ
แน่นอน <laughs> เขาขึ้นต้นไม้ก็ทำบ้านบน
เขาชอบแนวนี้เหมือนกันเหรอ
ต้องไปเอากับครูอันนั้นหรือเปล่า
ต้นไม้อ่ะ เขาบ้านได้บ้านทำบ้านบนต้นไม้เขามีคนดูเยอะเลยอ่ะ มีคนเยอะ
โอ้ยเครื่องบินครับครูครับมาจากเครื่องบินครับ
เราโผล่
เครื่องบิน
อืม
ให้เขาเห็นเราเนี่ย
เครื่องบินครู
เอ้ยนี่ไม่ใช่ธรรมดานะเครื่องบินเนี่ย
ไม่ใช่ธรรมดาครูก็ถ่ายสิครับ ถ่ายครับ
ครูเคยขึ้นแล้ว <laughs>
เคยขึ้นแล้วอุ้ย
อืม
ไม่ธรรมดาหนึ่งปี
รถจะมาแล้วรถมาแล้วนะ ไม่ใช่ บรรยากาศ
เอฟ เอสิบหกแล้ว
<coughs>
เสียงนี่
อันนี้ถ่ายบรรยากาศของ รวมกิจกรรมเป็นอยู่เป็นจุดเป็นจุดที่สี่ จุดที่หนึ่งคือออบหลวงเนาะ ตอนรับประทานอาหาร จุดที่หนึ่งคือออบหลวงจุดที่สอง อ่าจุดที่สองก็คือ แม่ยะ น้ำตกแม่ยะจุดที่สาม จุดที่สาม
มันไอ้มันจอดที่นครสวรรค์น่ะ
มีทั้งหมดสี่จุดตอนนี้จุดที่สี่ จุดที่สี่ จุดที่สี่ก็คือ
มันมันไม่เลี้ยวว่าว่า
สนามกีฬาเนาะ สนามกีฬา
ไม่เห็นหรอก
สนามกีฬาไว้สำหรับ
ว่าอาบีก็แบบตั้งใจฝัน
ครูคะตัดต่อด้วยนะคะ
<laughs> ตัดต่อทำไม
ตัดต่อด้วยนะคะ
ครูให้เกียรติตัดต่อ ครูชอบธรรมชาติหมดอ่ะ บรรยากาศการถ่ายทอด สด